สิ่งที่สำคัญในตอนนี้ครับ คือการรักษาและเพิ่ม performance ของทีมและตัวผมเองให้ได้มากที่สุดครับ ด้วย schedule ที่ทางหลังบ้านได้วางไว้ให้อย่างชัดเจนครับ ว่าใครมีหน้าที่อะไรแล้วก็ใครทำอะไรบ้างในแต่ละวันครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ กับการแข่งในรอบนี้ ด้วยระยะเวลาที่เหลืออยู่ไม่ถึงเดือน เราเลยต้องเข้มงวดกับตารางเวลาที่เราวางเอาไว้ครับ
ทุกวันนี้เราซ้อมกันค่อนข้างหนักครับ ตารางก็ซ้อมค่อนข้างเยอะเลยครับ แต่ผมชอบนะ ผมรู้สึกว่าสิ่งสำคัญไม่แพ้ตอนแข่งก็คือการรักษาและเพิ่ม performance ให้กับตัวเองและทีมครับ
ทางทีมหลังบ้านพยายามโฟกัส performance ในตัวของนักกีฬาเอง ทั้งในเกมและนอกเกม ไม่ว่าจะเป็นระเบียบวินัย ตารางการตื่น การซ้อม อาหารการกิน และหลาย ๆ อย่าง การแข่งขันมาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงอยู่แล้วครับ ทำให้ทุกอย่างค่อนข้างเข้มงวดไปด้วย นอกจากการวางแผนและการฝึกซ้อมในเกมแล้ว สุขภาพของนักกีฬาก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดูแล เพราะการเตรียมตัวก่อนแข่ง วี ซี ที รอบนี้เรามีเวลาน้อย เราใช้พลังงานไปกับมันเยอะมาก และสวิสเซ่ เอสเซนเชียล มัลติวิตามิน เป็นหนึ่งในตัวช่วยสำคัญในการเตรียมความพร้อมของทีมเรา
สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ของ Pro Player คือการเพิ่มและรักษา Performance อย่างสม่ำเสมอ ทั้งร่างกายและสมอง และนี่คือสิ่งที่สวิสเซ่เข้ามา support ทีมเราได้อย่างดีเลยครับ